ข้ามาขอถวายชีวิตแด่เจ้าหลวง เพื่อแลกกับพระชนชีพ ของเจ้าพี่บูรพคาม ขอเจ้าหลวงทรงเมตตาด้วยเจ้าค่ะ
พระนางเจ้า พระนางเจ้ายังเป็นพระนางหน่อเจ้าหลวงของเมืองทิพย์อยู่เจ้าค่ะ หามีอันใดเปลี่ยนแปลงไม่ ทุกสิ่งทุกอย่างยังเหมือนเดิม
เมืองทิพย์ผลัดแผ่นดิน ทุกสิ่งทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมหรือเจ้าคะ
เพื่อความผาสุกของราษฎร ข้าจำเป็นต้องทำ
พระนางเจ้า
เจ้านางองค์อื่นยืนหลัง ต้องให้เจ้านางตองนวลของข้าเสด็จเข้าข้างในเสียก่อน
ถูกต้องอีเฟือง
แจ้งใจกันดีแล้วใช่หรือไม่
ตองนวล แล้วข้าล่ะ ข้าสองคนเป็นเพื่อนสนิทเจ้านะ
ใช่ใช่ใช่ ให้ข้าสองคนเข้าไปด้วยได้หรือไม่ตองนวล
ขอคิดดูก่อน
หากคิดจะไม่นับถือข้า ก็คิดให้ตลอดนะตองนวล
ระวังข้าจะพูดเช่นเดียวกันนะเจ้าค่ะ เจ้าสำเภางาม
หลีกไป เจ้าแม่
แม่จะเข้าไปหาพระนางหน่อเจ้าหลวงในหอคำ หวังว่าพระเจ้าหลวงองค์ใหม่ คงจะไม่ขัดขวางแม่หรอกนะขนอง
เชิญเจ้าแม่เสด็จเจ้าค่ะ เจ้าพี่เมืองคุ้มรออยู่ข้างใน
เจ้าพี่เมืองคุ้มอยู่ในหอคำ คงมาเข้าเฝ้าเสด็จพ่อของข้า เจ้าขนอง ไปบอกพ่อข้าทีว่าข้าตองนวล ธิดาเมืองมีดของเจ้าพ่อมาเข้าเฝ้า
เจ้านางตองนวล
เจ้าว่าอย่างใดนะตองนวล
ไม่ใช่พ่อข้าดอกหรือเจ้าคะที่ยกทัพมาตีเมืองทิพย์ ผู้คนล้มตายกันเป็นเบื่อเจ้าขนองก็เห็นอยู่นี่เจ้าคะ เจ้าสำเภางามฟังไม่ผิดดอกเจ้าค่ะ
เจ้าพ่อเจ้ากับเจ้านี่คงคิดชั่วเสมอกันเลยสิเนาะ หวังว่าที่ข้าตบเจ้ามันจะช่วยให้เจ้าสำนึกได้บ้างนะตองนวล
ข้าจะฟ้องพ่อค่ะ เจ้าขนอง บอกข้าให้แจ้งใจทีเถิด ว่าผู้ใดยกทัพมาตีเมืองทิพย์ หาใช่พ่อข้าดอกหรือ
ตองนวลเจ็บหรือไม่
เจ้าสำเภางามตบเจ้าแรงมากนี่ถ้าเป็นข้านะ ฟันคงหลุดเป็นแถบๆแล้วล่ะ <laughs>